ใครที่กำลังมองหารถสามห่วงสภาพเก่าเก็บนะครับ เอาไว้ใช้งานแบบยาวๆ คันนี้ไม่ควรพลาดโปรไฟล์รถคันนี้ดีมากนะครับ เจ้าของเป็นข้าราชการ ดูแลดี service ถึงตั้งแต่ภายนอกภายในได้ไปยังไงคุ้มแน่นอน เดี๋ยวจะพามาดู body ตัวถังรอบคันกันก่อน คันนี้เป็นสีขาวมีริ้วรอยผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ ตามอายุตามกาลเวลาแต่เดิมทุกชิ้นบางทุกชิ้นมีที่คุ้มค่านะครับ ได้ไปในคันนี้แม็กเบิกใหม่ยางเบิกใหม่เป็น ยางมือหนึ่งนะครับ มาใส่ให้คันนี้นะครับ ใช้งานได้อีกแบบยาวๆ ไม่ต้องไปเปลี่ยนร่องห่างช่องไฟ body ตัวถังรถนะครับ ไม่ผ่านอุบัติเหตุหนักแน่นอนกล้าการันตีทรงคันนี้มีเสน่ห์มากเป็นรถที่ไม่ผ่านอุบัติเหตุดูยังไงก็มีเสน่ห์นะครับ เป็นรถได้เดิมได้สวยงาม ถ้าเอาไปเก็บสีนิดๆหน่อยคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยแน่นอนขอบกระจกทุกจุดยังอยู่ครบตามแบบของสามห่วงนะครับ ยังเป็นของเดิมจากโรงงานไม่หลุดไม่อ้าไม่ลอกขอบกระจกทุกอย่างไม่เคยแกะนะครับ กระจกทุกบานเป็นของ Toyota ฟิล์มคันนี้ติดมาใหม่รอบคัน สรุป body รอบคันนะครับ สีสันยังสวยงามนะครับ แต่ก็มีตำหนิบ้างเป็นบางจุดเล็กๆน้อยๆตามกาลเวลาแต่รถไม่ผ่านอุบัติเหตุหนัก มาทางด้านข้างตัวรถนะครับ กระจกมองข้างยังเป็นของเดิมของแท้มาจากโรงงานกระแทกทุกอย่างนะครับ ยังอยู่เดิมๆคันนี้ผมได้สปาขัดสีให้เรียบร้อยนะครับ ขัดขี้ไคล เพื่อให้เพิ่มความสว่างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับขี้ดินต่างๆที่เกาะตามรถได้แกะทุกอย่างนะครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าเก็บงานแบบปานีตมาก เปิดฝากระโปรงเครื่องออกมานะครับ ภายในห้องเครื่องนี้สะอาดมากคลีน ไม่มีน้ำมันไม่รั่วไม่ซึมไม่หยดลงพื้น แม้กระทั่งขี้ดินนะครับ ยังไม่มีท่อยางทุกอย่างทุกจุดนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม การจ่ายเรื่องระบบหัวเทียนได้เปลี่ยนใหม่ได้ตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยหม้อน้ำดีพัดลมตัวนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับ รวมไปถึงยางแท่นเครื่องทั้งซ้ายและขวาคานหน้าเดิมไม่ไหลไม่ชน เม็ดอาร์ตทุกอย่างยังอยู่ครบตะเข็บเดิมเบ้าโช้คทั้งซ้ายและขวานะครับ ยังเป็นของเดิมรวมไปถึงฝากระโปรงหน้าไม่ผ่านการซ่อมเลยครับคันนี้ผมบอกเลยว่าได้เดิมจริงๆภายนอกสวย body สวยห้องเครื่องสวยเดี๋ยวผมจะพามาดูภายในนะครับสำหรับภายในของสามห่วงคันนี้ผมบอกได้เลยว่า น้องๆป้ายแดง เปิดออกมานะครับ อันดับแรกจะเห็นแผงประตู ไม่มีลอกนะครับ ไม่มีรอยอะไร กำมะหยี่ทุกจุดยังอยู่ครบ ทางด้านคอนโซลหน้าไม่มีแตกลายงานเลยนะครับ ยังเงายังงามอยู่ เจ้าของดูแลดีมากจอดในที่ร่มตลอดช่องแอร์ทุกช่องภายในรถคันนี้ เบิกใหม่เปลี่ยนใหม่ทุกอัน เครื่องเสียงมี แอร์เย็นฉ่ำ เย็นทั่วคันสู้แดดในเวลากลางวัน คอนโซลตรงกลางนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆ ลงมาจนถึงหัวเกียร์ไม่ลอกไม่ถลอก ยางหุ้มคันเกียร์ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ สภาพแบบนี้ผมว่าหายากมาก พวงมาลัยไม่มีริ้วรอยเลื่อนไม้ไฟขึ้นครบ มาทางด้านหลังคานะครับ แน่นๆ ยังอยู่ทรงเดิมจากโรงงานสวยมากหลังคาไม่มีริ้วรอย ไม่มีคราบดำไม่มีอะไรต่างๆนะครับ ยังอยู่สภาพแบบเดิมๆ เบาะกำมะหยี่ปีกไม่ล้มฟองน้ำไม่ล้มนะครับ ปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้ทุกระบบ มาทางด้านประตูหลัง เบาะหลังนั่งสบายนะครับ แอร์เย็นฉ่ำมาถึงด้านเบาะหลัง สภาพสะอาดมากไม่ต่างกับทางด้านเบาะคู่หน้า ปีกฟองน้ำต่างๆ ยังอยู่ในสภาพแบบเดิมๆ ภายในคันนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีตำหนิเลยนะครับ คลีนถ้ามีถือว่าน้อยมาก เพราะรถอายุขนาดนี้อาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่คันนี้อยู่ในสภาพ 90% ขึ้นแน่นอน เปิดฝากระโปรงหลังออกมา ซ้ายขวายังเดิมอยู่นะครับ ซอกเดิมหลืบเดิม ฝากระโปรงเป็นของ Toyota ยางอะไหล่มีแม่แรงครบอุปกรณ์ถอดล้อทุกอย่างยังอยู่ครบ สรุปแบบสั้นๆเลยนะครับ รถคันนี้จบครบพร้อมใช้งานแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์ดูแล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยสายพานทุกเส้นดูแลให้แล้วนะครับ ยางเบิกใหม่มือหนึ่งฟิล์มติดใหม่ บอดี้สวยภายในสะอาดมาก ถ้าได้ไปคันนี้นะครับ ยังไงก็คุ้มเอาไปใช้เอาไปเก็บสะสม มีราคาแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ราคาเปิดเพียงแค่ 49000 บาท ถ้าใครไวใครได้ มาดูรถได้ที่พิษณุโลกโทร 0836314666 สามห่วงราคานี้สภาพนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ